안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ กลับมาอัปเดตเรื่องราวของ LISA กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยบอกเลยว่า Billions Club ของ LISA นั้นดีทั่วโลกเลยทุกสื่อข่าวต่างพูดถึงแฟนๆ ก็ยังคงวนอยู่กับเรื่องราวน่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นในคลิปวิดีโอไม่กี่นาทีของ LISA แต่ว่าสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเลย แม้แต่เจ้าตัวเองนะครับหนูตาลิสของเราเนี่ยก็มาลงไว้ใน IG เช่นเดียวกันทั้ง Story ทั้งโพสต์ Reel LISA เนี่ยก็ลงไว้เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำที่เราได้เห็น LISA เนี่ยในมุมมองน่ารักน่ารักที่ไม่ได้อยู่ในกล้องแต่ว่าเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ เราจะได้เห็น LISA เนี่ยตอนทำงานด้วย แล้วก็เป็นมุมที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆ ตั้งใจทำงานสุดๆ แล้วก็ตั้งใจเจียวไข่ให้โลกดูมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยยอดกดไลค์คลิป Reels ของ LISA กับการถ่ายทำเบื้องหลังนะครับของ Billions Club EP ที่ 4 นี้เนี่ยคนดูในตอนนี้ตอนที่เรากำลังอัดคลิปนะครับเกือบจะแตะหลัก 30 ล้านแล้ว ยอดกดไลค์เนี่ยก็จะแตะหลัก 3 ล้านแล้วเช่นเดียวกัน คือมาเร็วมาแรงมากๆเลย ยอดวิวเนี่ยก็คือพุ่งพุ่งพุ่งนะครับ ทั้งคลิปเต็มใน YouTube ทั้งคลิปใน IG ของ LISA แล้วก็ยอด Engage ต่างๆ ตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่พูดถึง LISA ในวันนี้คือพุ่งกันหมดเลย และเราเชื่อว่ายอดขายข้าวไข่เจียวเนี่ยก็จะพุ่งขึ้นตามเช่นเดียวกันนะครับโพสต์ IG LISA ในวันนี้นั้น คนที่มากดไลค์อย่างรวดเร็วเลยเนี่ยแฟนๆก็คืออินหัวใจกันสุดๆก็คือคุณเฟรดดี้นั่นเองนะครับคุณเฟรเดริกอาร์โนกดไลค์โพสต์ IG Reels ของ LISA เรียบร้อยแล้วนะครับ นับเป็นโมเมนต์ของ LISA กับคุณเฟรเดริกที่ support กันอยู่ตลอดเวลาเลย คุณเฟรดดี้เนี่ยเขาก็ support LISA ดีจริงๆ เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันมากๆเลย ใครที่ถามหาเนี่ย ตอนนี้คุณเฟรเดริกกดไลค์โพสต์ IG LISA เรียบร้อยแล้วนะครับ มากันต่อกับอีกหนึ่งเรื่องนะครับ คุณผู้กำกับคนดีคนเดิมของทาง Spotify ที่ LISA เนี่ยถ่ายทำมานะครับ นอกจากจะมาชื่นชม LISA ผ่านทาง IG Story แล้วนั้น ตอนนี้เนี่ยยังแปะไฮไลท์นะครับขึ้นชื่อจริง LISA ไปเลย LALISA บน IG ส่วนตัวของตัวเองนะครับ แล้วก็ลงเป็นการทำงานคลิปวิดีโอของ Spotify Billions Club ที่ถ่ายกับ LISA ไว้เป็นไฮไลท์เฉพาะของ LISA คนเดียวใน IG ส่วนตัวไปเลยหนึ่งโดน LISA ตกเข้าด้อมแล้วจริงๆนะครับ กลายเป็น Lily and Blink ไปเลยหนึ่งคุณผู้กำกับคนนี้เขาก็ชื่นชม LISA มากๆ ทั้งบอกว่าทำงานกับน้องแล้วเนี่ยสนุกสนานร่าเริง แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากๆ ไม่พลาดเลยแม้แต่จุดเดียว ไม่อยากเลิกกองเลยด้วยซ้ำนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักเกี่ยวกับ LISA ที่เราเนี่ยนำมาแชร์มาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกัน ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมานะครับ ชื่นชม LISA กันได้เลย แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์มอบ engage ฉ่ำๆให้กับ LISA ใน IG คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ